ครับ ผมชื่อเด็กชายศิรวิทย์อิสราพร ชื่อเล่นชื่อน้องอิ่มอุ่น กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอามิน ศักดิ์โสภินครับ ชื่อเล่นชื่ออามินครับ กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาญชนก หานตระกูลครับ ชื่อเล่นชื่อช้างครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมปีที่ห้าครับ
แนวความคิดของพวกเราเกิดจากมีวันหนึ่งผมเห็นนกบินมาจิกกินพริกที่ปลูกไว้ พอนานเข้าที่สวนก็มีพริกต้นใหม่เกิดขึ้น ทั้งๆที่ไม่ได้ปลูก พอผมหาข้อมูลเพิ่มเติมทำให้ได้รู้ว่านกเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พื้นป่าเพิ่มขึ้นได้โดยการ กระจายเมล็ดพืช
จึงใช้แนวคิดนี้สร้างเกมง่ายๆขึ้นมา โดยถ้านกใช้พืชพันธุ์ในการดำรงชีวิต และสร้างผืนป่า เราก็ช่วยปลูกต้นไม้ขึ้น แต่ในปัจจุบันผืนป่ากลับไม่ได้มีแค่ต้นไม้ใบหญ้า กลับมีขยะอยู่มากมาย เราจึงเก็บขยะนั้นออกมาด้วย แต่ขยะที่อยู่ในมือเรากลับมีหลากหลายชนิด เราจึงสร้างเกมนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนรู้ว่า ขยะแต่ละชนิดควรใส่ถังขยะประเภทไหน
เกมของเรามีสาม part part แรกเป็นนกปลูกต้นไม้ part ที่สองเป็นการแยกขยะตามประเภท และ part ที่สามเป็น quiz ความรู้ทบทวน นกต้องเก็บ เมล็ดเมล็ดตรงนี้ แล้วก็ใช้ ตัว A W S D Control นก ให้ไปเก็บเมล็ด แบบนี้ แล้วก็ถ้ามีเมล็ดครบก็เอาไปให้นกตัวนี้ แล้วก็นกตัวนี้ก็จะปลูกต้นไม้
เมื่อทุกคนเข้าเกมจะไปหน้านี้นะครับ จะมีปุ่ม How to play แล้วก็ปุ่ม Play ถ้าทุกคนอยากเล่นให้กดปุ่ม Play นะครับ
Let's play.
พอคุณกดเล่นก็จะมีขยะทุกอย่างลอยอยู่ในอากาศให้คุณกดและลากไปใส่ถังขยะให้ถูก ถ้าเกิดใส่ถูกจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
Correct.
แต่ถ้าเกิดคุณใส่ผิดจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
Incorrect.
จบนี้แล้วก็บอกว่า
แล้วว่าคุณเล่นจบนะครับ
คุณทำได้กี่เปอร์เซ็นต์
Correct.
แล้วก็บอกว่าสกอร์สุดท้ายของคุณได้กี่สกอร์นะครับ
Part นี้นะครับจะเป็น part เอ่อทบทวนคำถามและความรู้ โดยถ้าเรากดไปที่ sprite แล้วเนี่ยจะ มีคำถามออก
What is recycle trash can color?
มา ถ้าเราตอบถูกแล้วมันก็จะขึ้นว่า
Correct, the answer is yellow.
แล้วเราจะไปข้อต่อไปกันนะครับ
Next.
พวกเราหวังว่าเกมของเราจะจุดประกายความรักโลก รักสิ่งแวดล้อมของทุกๆคน โดยเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่อยู่ใกล้ตัว เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก้าวสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก้าวสู่ความสำเร็จ
ดีต่อโลก
ต่อ
ดีต่อใจ ทิ้งขยะลงไปให้ถูกถังนะครับ
ทิ้งขยะลงไปให้ถูกถังนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ